โอเคครับผมนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera เนาะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะก็การโหลดการติดตั้งก็มีใต้คลิปวิดีโอผมแล้วนะครับผมนะโอเค มาวันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับผมนะของวันที่ 29 เดือน 1 นะครับผมนะก็ ทุกๆวันเสาร์นะแต่เมื่อเสาร์ที่แล้วก็ไม่ได้อัปเดตมานะครับนะหยุดอัปเดตไปสัปดาห์หนึ่งนะครับผมก็มาทีเดียวเลยนะครับวันนี้นะ โอเคผมดูว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผมนะโอเคก็ไม่ต้องตกใจตรงนี้ก็จะมีผู้คนหน่อยเขาก็มาแลกกิจกรรมกันอยู่นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวดูรายละเอียดหน้าเว็บไซต์กันก่อนเลยนะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ โอเคเลยครับมาดูหน้าเว็บไซต์นะครับผมนะก็ อัปเดตมา4อย่างนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเริ่มจาก Donation ก่อนเลยนะครับผมนะเพราะว่าคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยผมน่าจะได้มา ลุย Donation นะครับผมนะเพราะว่าเติมไปแล้วเสร็จสรรพแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปทำการแอบเปิดนะครับผมนะ เดี๋ยว กัน spoil นะกันคนอื่นรู้นะเปิดตอนคนเยอะๆไม่ได้นะครับผมนะโอเค มาครับก็ Donation สัปดาห์นี้นะครับผมนะต้องบอกก่อนเลยนะช่องทางการเติมเงินนะก็ เติมได้2ช่องทางนะมี True Money กับKBank Banking นะครับผมนะถ้าใครสะดวก True Money ก็เติม550 บาทก็ได้500แต้ม500 cash นะแล้วก็500แต้มสะสมนะเติม300บาทก็ได้ 3,000 แต้มแล้วก็ 3,000 แต้มสะสมนะ 3,000 cash 3,000 แต้มสะสมนะก็คือเติมศูนย์มาตัวหนึ่งนั่นแหละแต่ถ้าใคร สะดวกโอนผ่านนะ KBank นะคือโอนผ่านกสิกรหรืออะไรเงี้ยก็ได้ เพิ่ม 10% นะจากคุณเติม300บาทเนี่ยคุณจะได้ปกติคุณจะได้ 3,000 cash นะคุณก็จะได้เป็น 3,300 cash นะแล้วก็เป็น 3,300 แต้มสะสมเช่นกันนะครับผมได้ ไอ้นี่เลยนะโอเคทุกๆการเติม500บาทเนี่ยไม่ว่าจะเติมช่องทางไหนนะ True Money หรือ KBank เนี่ยก็จะได้ไข่นะ2ฟองนะทุกๆ500บาทแต่ผมเคยเติม300บาทมันก็ได้1ใบนะผมมองว่า250บาทมันก็ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ผมเคยได้1ใบนะผมเคยเติมไป500บาทแล้วเคยเติมมา300บาทแล้วมันให้1ใบอ่ะผมจำได้อยู่ โอเคแล้วก็ ของในไข่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประดับขวาเก่านะครับผมนะของ8เปอร์นะแล้วก็เป็นกระเป๋าผึ้งก็คือเป็น costume ส่วนมัฟนะครับผมนะก็โอเคใช้ได้แต่ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะแล้วก็เป็นปีกวาเก่านะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีเงินซื้อพวกปีกวิ่งไวก็ใช้อันนี้ไปดูดเลือดดูดมานาสายประหยัดต้องใช้นะครับผมนะโอเค ก็มี HD Ori Ilu น่าจะดีที่สุดในไข่แล้วผมมองว่าไอ้สองอันเนี้ยมันแพงกว่าไอ้พวกเนี่ยข้างบนอีกนะคือมันดีนะสำหรับในไข่ผมมองว่า HD Ori Ilu เนี่ย มันดีสุดแล้ว โอเคมาดูไฮไลท์ของDonation เนี่ยก็จะเป็นกาชาปองนะคือแต้มสะสมนั่นเองนะครับผมนะถ้าคุณเติมเงิน500บาทเนี่ยคุณจะได้ 5,000 แต้มสะสมนะหรือถ้า เติมแบบโอนผ่านเนี่ยจะได้เป็น 5,500 แต้มสะสมเหมือนเติม10ครั้งแล้วได้กาชาฟรีใบหนึ่งอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะ โอเค ในกาชาก็จะมีของ costume เป็น costume ประดับขวาเป็น12เปอร์นะครับผมนะเป็นประดับขวาอันนี้ไม่น่าจะมีเก่าใหม่นะน่าจะมีแค่ นี้แค่12เปอร์เลยไม่น่าจะมีให้เลือกก็คือยังไม่มีลายอื่นเข้ามานะครับก็ใส่อันนี้ไปนะโอเคแล้วก็เป็นปีกวามใหม่นะครับผมนะซึ่งเป็นปีกที่ยอดฮิต ตอนนี้นะเป็นปีกที่ยอดฮิตของตอนนี้เลยนะ โอเคแล้วก็เป็น คอร์ส อาวุธนะครับผมนะอาชีพเป็นคอร์สอาวุธอาชีพนะครับผมของ Assassin นะครับผมใครเล่นแอดก็เอาไปขายหรือเอาไปใส่ได้นะไข่ special 7นะยังไม่มี special 8เข้ามานะครับผมแต่ special 7ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะโอเคแล้วก็เป็นสีชื่อนะครับผมนะเป็น Ocean Blue Color Name นะครับผมนะก็จะเป็นสีครามก็คือสีฟ้าๆนั่นแหละนะก็เป็น cash con นะ100อันแล้วก็50อันที่ผมได้ประจำเลยก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยคือ CC ล้วนเลยนะครับผมได้สีชื่อมาอันนึงมั้ง เมื่อคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะ โอเคมาดู เอาเป็น refine ก่อนละกันนะครับผมนะก็ สัปดาห์นี้โอเคผมว่ามันมีของชิ้นหนึ่งที่ผมน่าจะอยากทำนะ โอเคข้อมูลกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นของสวมใส่รูนะเอามาแลกเป็นหมวกกิจที่ NPC ในห้องตีบวกมอลล็อกได้เลยนะครับผมนะ ก็ แลกได้น้อยได้เยอะเนี่ยก็จะอยู่ที่เราเอาอะไรมาแลกนะครับผมนะก็จะเป็นพวกแมนพวก การ์ดรูอะไรก็จะได้2นะพวกชิลไอพวก mirror shield อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นพวกบูทอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้2นะครับผมอย่าง อันอื่นอย่างพวกไทแล้วก็ chainmail ก็ได้2นะอย่างอันอื่นก็จะได้อย่างละแต้มอย่างพวกมัฟ พวกบังอะไรก็ได้อย่างละแต้มนะ โอเคถ้าได้มาไม่ใช่ได้อย่างละแต้มได้อย่างละใบถ้าได้มาเนี่ยก็เอาหมวกกิจเนี่ยที่ได้มาเอามาทำการตีบวกเพื่อที่จะแลกเป็นแต้มนะถ้าบวก5ได้ก็จะได้รับ1แต้มนะบวก6ได้ได้2แต้มบวก7ได้5แต้มนะบวก8ได้10แต้มบวก9ได้50แต้มนะครับผมนะได้เยอะน้อยก็แล้วแต่ว่าเราจะบวกเยอะแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่เขาก็บวก5แล้วเขาก็แลกกันเลยนะสะสมไปเรื่อยๆเน้นจำนวนชิ้นมากกว่า ของรางวัลในการแลกแต้มเนี่ยก็ ของเจปถะทั่วไปเนี่ยมีทุกสัปดาห์เลยนะที่ผมเนี่ยเห็นไหมมาทำเงินมาให้ก็จะเป็นพวกปั๊มวอลอะไรอย่างเงี้ยปั๊มที่บัฟในกิลวอลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวก คูณ กัมนะ แล้วก็คูณ EP อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพิ่มน้ำหนัก ก็ใช้2แต้ม3แต้มว่ากันไปนะโอเคก็ข้างในก็จะมีบวกบานาน่านะบวกเน็ต เอาจริงใส่เองอ่ะไม่ดีแต่เอาไป เป็นวัตถุดิบผสมอ่ะดีมากเลยนะหมวกนี้ก็เป็นที่ตามหาของใครหลายๆคนนะครับผมนะเพื่อที่จะทำผสมเป็นไลเวิร์ดแดงนะก็ ใช้30แต้มแรกนะสัปดาห์นี้ก็ผมว่าน่าจะทำเก็บไว้เผื่อไว้ทำไลเวิร์ดแดงนะ โอเคชิ้นต่อไปเป็น Thunderstorm นะครับผมนะก็จะเป็นหมวกที่ตีแล้วมันจะติดพวกสถานะพวกเวทอะไรพวกนี้นะเหมาะสำหรับสายเวทปากซีดีมาคู่กันเลยนะหมวกเมฆปากซีดีมาคู่กันเลยเหมือนกันนะ โอเคก็มีหมวกหูอ้อนะครับผมออเตตัส2นะใส่ส่วนกลาง มีส่วนกลางเหมือนกันนะเป็นหู ใช้200แต้มแรกนะไอหูอใช้40แต้มแรกนะลืมบอก โอเคก็เป็นหู small ไอ devil เหรอdevil horn นะก็เป็นหู ATK MATK 5% นะแล้วก็ได้เลือดได้ mana อีก 10% นะแล้วมีใบ Protect Costume Card นะก็เป็นใบกันแตกเวลาใครตี costume นะครับผมโอเค มาดูในพีระมิดนะครับผมนะเป็นเกมที่ใช้เงินและ CC เล่นได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะครับผมนะ มีการจัด อันดับด้วยนะครับก็จะได้เป็นปีกนะ Limited นะครับผมนะปีกพวกดอก OP Box Over Box อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ก็มีออกมาเยอะแล้วนะ <laughs> Limited ก็จริงแต่ว่าได้กันมาทุกสัปดาห์ก็เกลื่อนมอไปหมดเลยนะครับผมหาซื้อได้เหมือนกันนะโอเคแต่ถ้าใครอยากได้ของฟรีก็มานะมีรางวัลที่2ก็มีเงิน300บาทอย่างเงี้ยโอ้ได้ 1,000 บาทเลยนะรางวัลที่1เนี่ยได้ 1,000 บาทเลยนะ จากพีระมิดเนี่ยนะ รางวัลที่2ได้300ได้200แถมได้พอนเทล่าคอนไปใช้อีกด้วยนะ ถ้าแบบว่าใครสายแบบเล่นพีระมิดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเล่นจนติดอันดับก็จะได้ของฟรีไปอีกนะ โอเคข้างในเนี่ยข้อมูลกิจกรรมก็ อย่างที่บอกเลยนะเล่นได้2ช่องทางก็จะเป็น cash con ใช้ทีละ25เหรียญนะแล้วก็เป็นซินนี ใช้ทีละ 250,000 ซินนีนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกมี CC อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ CC นะหรือไม่ก็ใช้ 250,000 ก็แล้วแต่นะครับผม มาดู ของรางวัลนะครับผมนะ ของรางวัลในพีระมิดเนี่ยก็จะใช้ ของรางวัลที่มันจะเป็นชั้นๆนะครับผมเป็นขั้นๆนะอย่างขั้นที่1ก็มีของจิปาถะทั่วไปขั้น2ก็เริ่มมีของรูมานะแต่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะขั้น1 2 3ถ้าใครเอานี่ไปซื้อเอาดีกว่าผมว่าเพราะว่ามันต้องใช้ cash con เนี่ยกับ ไอซินนีเนี่ยแต่ละขั้นน่ะไปเรื่อยๆนะถ้า 250,000 ชั้นแรกถ้าจะไปอีกก็เสีย 250,000 ไปอีกก็เสีย 250,000 เข้าใจความหมายปะก็คือมันจะกินไปทีละ 250,000 เรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจชั้นไหนนะชั้นที่4ก็จะเป็นของรูธรรมดานะคือถ้าใครเอาไปเนี่ยคือคุณเสียในราคา 1M เลยนะ 250,000 4 ครั้งคุณเสียในราคา 1M เลยนะก็ไม่คุ้มอยู่ดีไปซื้อเอาดีกว่าไอ้ของพวกเนี้ย ก็ถ้าจะคุ้มก็จริงๆก็คือเข้าโดดไปชั้น5เลยนะครับผมนะโอเคชั้น5จะเป็น re status re skill นะครับผมนะก็หน้ากาก แอดนะครับผมนะแอสกรูมาร์กก็จะเป็นหน้ากาก กะโหลกเนี่ยแหละนะคี10 APD 5นะ แล้วก็มีชั้น6คือชั้นรองสุดท้ายเนี่ย คือแล้วแต่ว่าใจคุณนิ่งพอหรือเปล่าที่จะไปต่อนะครับผมนะถ้าเป็นผมผมก็ อยากจะลองไปต่อนะจริงๆนะแต่อันนี้ก็ดีแล้วนะคือดีมากเลยนะปากโอโรจิมารุนะครับผมนะ AG 3นะ SPD 3นะเมื่อโจมตีกายภาพจะได้รับ APD เพิ่มอีก 2% นะโจมตีทุกขนาดเนี่ย 5% damage คีเพิ่ม 10% เป็นเวลา 5 วินะครับผมนะก็ HD ELU นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็รับกัน หลายร้อยบาทนะ ก้อนหนึ่งเนี่ยก็แพงนะแต่ถ้าอยากจะได้ของ rare สุดๆเลยนะกั้นใจกดไปเผื่อ ดวงมันเป็นของคุณนะถ้าคุณขึ้นชั้น6แล้วถ้าคุณไปชั้น7เนี่ย คุณอาจจะได้นะครับผมนะ Fox Ear Drop Ribbon Ribbon นะไม่ Ribbon ไหม <laughs> Ribbon ก็คือหูก็เป็นเขาเรียกว่าหูมูลนะครับผมนะในเซิร์ฟก็เรียกหูมูลนะเป็นอะไรที่นิยมใส่กันมากนะก็แพงพอสมควรเลยนะครับผมก็ AG 2 SPD 5 มีโอกาสเล็กน้อยที่เปลี่ยนเป็น Moonlight เป็นเวลา 5 วิเมื่อทำการโจมตีกายภาพทุกๆการอัปเกรดจะเพิ่มการแปลงร่างเมื่อแปลงร่างจะได้รับคี100โจมตีไกลเพิ่มอีก 5% เมื่อทำการ อัปเกรดบวก7เนี่ยหรือไอตัวนี้มีมันเป็นบวก7ไปแล้วเนี่ยก็จะได้คีเพิ่มอีก10แล้วก็คีแรงอีก20เพิ่มความเร็วในการตีอีก5โอ้โหเท่ากับ SPD 10 เต็มๆเลยนะพอๆกับกระเป๋าพึ่งเลยนะบวก7คู่กระเป๋าพึ่งนี่คือก๊อตแน่นอนเลย โอเค มาดูกิจกรรมหลักๆของเราเลยนะในสัปดาห์นี้นะครับที่ผมก็กำลังตามหาของรูมาแลกเหมือนกันนะโอเคเขาบอกว่า ไอภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่า Chinese นะที่มันแปลว่าภาษาจีนนะ Chinese แปลว่าจีนนะเพราะว่าผม เอาไป ให้ Siri มันอ่านอีกทีหนึ่งนะ <laughs> Chinese Day นะครับผมนะ2022นะ มา โอเค รายละเอียดเนี่ยมีการแข่งขันด้วยนะมีการจัดอันดับด้วยนะครับผมนะที่1ถึงที่10นะของรางวัลก็ตามนี้เลยข้อมูลกิจกรรมเนี่ยก็ อย่างแรกเลยนะอันแรกเลยก็จะมีมอนนะมีมอนเขาเรียกว่าอะไรสิงโตตรุษจีนเหรออยู่ในดันต่างๆนะ ก็มีแมปละ5ตัวแต่คือผมมองว่ามัน ไม่ค่อยน่าหาเท่าไหร่เพราะว่าในตัวมันมีแค่อ่างเปาที่สุ่มเงิน500ถึง 10,000 นะแล้วตัวมันก็ใช้น่าจะใช้20ฮิตได้กว่าจะตายนะครับผมแล้วก็มี gift box แล้วก็ obo box แค่นั้นเลยนะผมว่าอันเนี้ยน่าเล่นกว่านะครับผมก็จะเป็นของสวมใส่รูมันนำมาแลกกล่องเพราะกล่องเนี่ยโหในของในกล่องก็ดีมากและแถมแต้มอ่ะเอาไปแลกของดีได้อีกนะครับผมนะ โอเคของสวมใส่รูเนี่ย มีอะไรที่แลกได้บ้างก็มีมัฟแมนการ์ดบังชิว mirror shield ชูบูท ซิลโลบแล้วก็ อะไรเนี่ย ไอ้ลบลบไอ้ซิลโลบเหรอที่มันเป็นเสื้อผ้าที่เขาเรียกกันเสื้อผ้านะแล้วก็ไท chainmail นะครับผมนะแต่ของเนี่ยเยอะสุดก็จะเป็นการ์ดรูนะแต่การ์ดรูน่าจะ drop ยากนะครับผมได้3นะได้3กล่อง แต่ผมมองว่าอันที่คุ้มที่สุดนะผมมองว่าเป็นชูที่ได้2ชิ้นกับเป็นมัฟที่ได้2ชิ้นนะถ้าใครจะไปหานะก็ไปหาโซฮีกับอามูนัทผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ drop ไม่ยากมากแล้วก็ได้แลกได้2ชิ้นด้วยถ้าจะเป็น chainmail เนี่ยโหมันได้ชิ้นเดียวนะผมว่าแอบน้อยใจอยู่ว่าทำไมมันได้แค่ชิ้นเดียวนะผมว่ามันหายากนะหรือว่ามัน drop จาก F2 ได้เยอะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเคของในกล่องก็จะมีเป็นไปนะครับผมนะไปยาวนะลดความเสียหายจากกึ่งมนุษย์เนี่ย 2% แล้วก็มี หมวกคนตายนะไอ้ริบบิ้น magic hat นะครับผมนะ DEX 2 AGI 2นะแล้วก็ M Defense บวก1นะครับผมนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีเล็กน้อยลด delay หลังการไล่เวทลงอีก 4% แล้วก็หมวกนอนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในส่วนผสมของไลเวิร์ดแดงที่ผมพูดไปว่า banana มันก็ต้องใช้ banana hat นะเนี่ยแล้วก็เป็นหมวกเนี่ยผมเปิดผมเห็นนะเนี่ยผมไป on มาเนี่ยตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมา on มาเนี่ยคนได้ประมาณ 3-4 คนแล้วนะเนี่ยคือแบบชื่อขึ้นไม่พักเลยนะคือแบบมันผมว่ามันไม่ยากมากนะ โอเคขอบคุณน้องแมวด้วยครับผมที่กดไลค์นะโอเคก็ไปสุ่มดูนะครับผมนะแล้วก็มีแว่นโรโบไอนะครับผมนะปากโดนัทด้วยนะครับผมนะแล้วก็ของจีปาถะอื่นๆทั่วไปนะขอบคุณที่แชร์ด้วยครับสวัสดีครับผมนะ ก็ของจีปาถะทั่วไปตามนี้เลยรี status รี skill พวกปงปั๊มกงกัมอะไรเนี่ยคงโข่งอะไรพวกนี้นะก็มีหมดเลยนะโอเคส่วน ไอ้กล่องเนี่ยเมื่อเรากดเนี่ยกดสุ่มใน1ครั้งเราก็จะมี1แต้มเอาไว้สะสมนะแต้มมาทำอะไรได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะพิเศษแต้มยัง นำไปแลกของรางวัลแรต่างๆได้อีกนะแต่ หมวกเสือเนี่ยใช้ 10,000 แต้มคือคุณต้องเปิด 5,000 กล่องอะถ้าคุณอยากจะได้ไอ้หมวกเสือนะ ไอ้หมวกเสือผมว่ายากนะที่คนจะมาแลก แล้วก็เป็น HD ELU นะครับผมนะใช้ 8,000 แต้มก็คือคุณก็ต้องเปิด 4,000 กล่องอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ 4,000 กล่องดิ ก็คือตามกล่องเลยนี่หว่าเปิด 10,000 กล่องเปิด 8,000 กล่องเพราะว่า1กล่องได้1แต้มถูกไหม แล้วก็เป็น 2011 RWC นะครับผมนะก็จะเป็นโล่ใหม่นั่นเองใช้ 7,000 กล่อง 7,000 แต้มแรก โหทำไมมันเดือดจังอะ HD โอลินะใช้ 6,000 แต้มแรกโอ้โห ปีกทองนะครับผมนะเป็นปีกเลิฟแดด วิง 2012 นะครับผมใช้ 5,000 แต้มแรกนะใส่คู่กับแองทองนะ ก็ swimming suit นะครับผมนะ ก็ 4,000 แต้มแรก หมวก RWC นะหมวกคลินะครับผมนะอินโดนีเซียนะใช้ 4,000 แต้ม 4,000 กล่องแรกโอ้โห หินตีบวกใช้350ผมว่าเนี่ยเข้าถึงง่ายนะหินตีบวกแล้วก็ protect อะไรพวกนี้ใช้350แต้มแรกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเข้าถึงง่ายอยู่โหยเป็นหลักพันผมว่าต้องคนเปิดเยอะๆจริงๆอ่ะถึงได้แลกนะครับผมนะคนลากหญ้าอย่างเราก็ ฟาร์มเถอะ ฟาร์มเมืองอีกนะครับผมนะสัปดาห์นี้นะ NPC ไอ้ Chinese Day เนี่ยก็จะอยู่กลางมอ ติดแม่น้ำเลยนะข้างบนเลยนะกลางๆล่างกลางกลางเลยแหละกลางเลยแหละตรงนี้แหละ โอเคตรง MVP ตรงแลกการ์ด trader อะไรพวกนี้นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะรอดูนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเปิดกาชานะครับผม <laughs>